สวัสดีค่ะ วันนี้ คลิปนี้เรามาทำแรนดอม คุณจะได้รับข่าวดีอะไรในเร็วๆนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีอะไรในเร็วๆนี้ ไพ่ไพ่ชัวร์เธอ ขอไพ่สามใบนะคะ ไพ่สามดาบ จะได้รับข่าวดีอะไรในเร็วๆนี้ ไพ่หกดาบ วันสุดท้ายขอให้ได้ไพ่ดีด้วยเถิด ราชินีถ้วย คลิปนี้นะคะ ในอดีตคุณอาจจะเคยเจ็บ เคยอกหัก เคยเสียใจมานะคะ เคยมี คนจากคุณไป หรือว่า อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ ออกมานะคะ แต่สุดท้าย ก็จะมีคนมามอบความรักให้กับคุณนะคะไพ่ถ้วยคือไพ่ความรัก การมามอบความรัก เขามีความรักเต็มเปี่ยม ล้นมือนะคะ ที่จะมามอบให้กับคุณ คุณก็จะได้พบรักใหม่ในเร็วๆนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็สมหวังในความรักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย